สวัสดีครับ ขณะนี้พวกเราอยู่ที่วัดพระนอนหนองผึ้งนะครับ อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่
โดยวัดแห่งนี้นะครับ มีประวัติอันยาวนาน และมีรูปปั้นพระพุทธรูปที่สำคัญนั่นก็คือพระนอนหนองผึ้งครับ
ครับ
และประวัติของวัดนี้มีดังนี้ครับ
วัดพระนอนหนองผึ้งมีตำนานกล่าวถึงในอดีตไว้ว่า บริเวณนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวลัวะ เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 ได้มีพระมหาเถระเจ้าจำนวนห้ารูปธุดงค์มาถึง ชาวลัวะจึงได้นำน้ำผึ้งจากต้นมะขามบริเวณริมสระใกล้หมู่บ้านมาถวาย พร้อมสร้างเป็นวัดขึ้นมา วัดหนองผึ้ง จนกระทั่งพุทธศตวรรษที่ 19 มีพระมหาเถระเจ้า พร้อมด้วยเศรษฐีจากเมืองเชียงแสนได้มาบูรณะเจดีย์ขึ้นใหม่ รวมถึงสร้างพระพุทธรูปปางไสยาสน์ และพระพุทธรูปปางมารวิชัย ครั้นต่อมาภายหลังที่พญามังรายได้สร้างเวียงกุมกามแล้ว ได้รวมเอาวัดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเวียงกุมกามด้วย และมีประเพณีนมัสการสรงน้ำปิดทองพระนอนในวันเพ็ญเดือน 8 เหนือทุกๆ ปีสืบตลอดมา
วัดพระนอนหนองผึ้งตั้งอยู่ในตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ทั้งหมด 14 ไร่ เดิมเคยเป็นวัดร้างจนกระทั่งปี พ.ศ. 1836 มีพระมหาเถระเจ้าพร้อมด้วยเศรษฐีจากเมืองเชียงแสนได้มาบูรณะเจดีย์ขึ้นใหม่ ทั้งยังสร้างพระพุทธรูปไสยาสน์หรือพระนอนบ้านปิง และพระพุทธรูปปางมารวิชัย นอกจากนี้ยังมียักษ์สองตนสร้างขึ้นเพื่อดูแลอารักขาพระนอน คือมัทเทศและเวสสุวรรณ ปัจจุบันวัดพระนอนหนองผึ้งถือเป็นปูชนียสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ มีผู้คนมาเที่ยวชมและนมัสการกราบไหว้พระนอนอย่างไม่ขาดสาย
สิ่งก่อสร้างที่สำคัญ เจดีย์ที่ตั้งอยู่ระหว่างวิหารพระนอนและอุโบสถ ลักษณะเป็นเจดีย์ขนาดเล็ก ทรงระฆังที่ได้รับการซ่อมปฏิสังขรณ์แล้ว ส่วนฐานเป็นแบบเขียงตอนล่าง เหนือขึ้นมาเป็นชั้นปัดยอเกล็ด รองรับส่วนมาลัยเถาแบบยอเกล็ดแปลง องค์ระฆังขนาดเล็กไม่มีส่วนบัลลังก์ ปล้องไฉนทรงกรวยคว่ำและปล้องต้องมีขนาดใหญ่ต่อเหนือขึ้นไปด้วยชั้นบัวกลุ่มแบบพม่า และส่วนปลียอดประดับด้วยฉัตรโลหะ
ถ่ายรวมเหรอ
ทั้งหมดอะ
ถ่ายรูปรวมอะ
ไปเลย